หลังจากที่เรารู้จักส่วนประกอบของอูคูเลเล่แล้วนะครับเรามาเรียนรู้จักกับการตั้งสายก่อนอย่าลืมว่าก่อนที่เราจะตั้งสายเราต้องมีความรู้เกี่ยวกับเสียงก่อนนะครับโดยนะครับอูคูเลเล่มีอยู่ทั้งหมด4สายด้วยกันนะครับเริ่มจากสายที่1นะครับเราจะนับจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับสายที่1นะครับเป็นเสียง A นะครับ หรือภาษาไทยเรียกว่าเสียงลา สายที่2นะครับเสียง E ภาษาไทยเรียกว่าเสียงมี ต่อไปสายที่3เสียง C ภาษาไทยเรียกว่าเสียงโด สายสุดท้ายนะครับสายบนสุดใกล้ๆตัวเรานะครับเรียกว่าเสียง G ภาษาไทยเรียกว่าเสียงซอนนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาเรียนรู้จักการตั้งสายกันก่อนเลยนะครับการตั้งสายนะครับสิ่งที่เราควรมีนะครับคือตัวนี้เองดำๆเล็กๆนะครับ เรียกว่า tuner นะครับ หรือว่า เครื่องตั้งสายนะครับ tuner นะครับหน้าที่นะครับตามชื่อเลยนะครับมีไว้ปรับเสียงหรือตั้งเสียงอูคูเลเล่นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นกีตาร์ก็ตั้งได้หรือว่าอะไรที่เป็นเครื่องสายนะครับสามารถตั้งได้นะครับ ใน tuner นะครับก็จะมีหลายโหมดนั่นเองนะครับมีทั้งโหมดกีตาร์อูคูเลเล่ไวโอลินนะครับหรือว่า chromatic นะครับ สิ่งที่ เราจะเลือกนะครับเราสามารถเลือกในโหมดอูคูเลเล่หรือ โหมด chromatic ก็ได้นะครับเรามาลองใช้กันเลยนะครับเรามาลองตั้งสายกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องจำให้ได้ก่อนว่าอูคูเลเล่ มีอยู่ทั้งหมด4สายประกอบด้วยสายอะไรบ้างมีเสียงอะไรบ้างนะครับไล่จากเสียง1นะครับจากล่างขึ้นข้างบนนะครับเสียง1นะครับคือเสียง A หรือภาษาไทยเรียกว่าเสียงลานะครับ สายที่2นะครับเสียง E ภาษาไทยเรียกว่าเสียงมีนะครับและสายที่3นะครับเสียง C ภาษาไทยเรียกว่าเสียงโดนะครับและสายสุดท้ายนะครับใกล้ตัวเรานะครับเสียง G นะครับภาษาไทยเรียกว่าเสียงซอนนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าการตั้งสายเนี่ยเป็นยังไงนะครับเรามาดูพร้อมกันนะครับตอนนี้นะครับครูหนุ่มเปิด tuner มาแล้วนะครับอยู่ในโหมด chromatic นะครับเห็นไหมไฟขึ้นแล้วนะครับ ครูหนุ่มจะดีดจากสายที่1ก่อนเลยนะครับสายที่1นะครับพร้อมหมุนลูกบิด ตอนนี้เป็นเสียงอะไรเสียง A แล้วแต่ยังไม่ตรงนะครับเราจะตั้งให้มันอยู่ตรงกลางและเป็นสีเขียวนะครับ เขียวแล้วนะครับแสดงว่าตรงแล้วนะครับต่อมานะครับสายที่2เสียง E นะครับ เขียวหรือยัง เขียวแล้วนะครับต่อมานะครับสายที่3ลูกบิดจะอยู่ด้านบนแล้วนะครับสายที่3เสียงอะไรเสียงโดนะครับ ตรงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องหมุนนะครับต่อมานะครับสายสุดท้ายเลยนะครับเสียงซอนนะครับ ตรงแล้วเขียวแล้วนะครับแสดงว่าตอนนี้นะครับ อูคูเลเล่ของเรานะครับเสียงตรงแล้วพร้อมที่จะใช้งานได้แล้วนะครับเรามาลองดีดคอร์ด C กันก่อนเลยว่าเสียงตรงจริงไหมนะครับ เสียงตรงแล้วนะครับพอเสียงตรงฟังแล้วก็จะไพเราะสุดท้ายนี้นะครับครูหนุ่มขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพนะครับแล้วเจอกันอีกทีตอนเปิดเทอมครับ สวัสดีครับ